เอออะไรล่ะคะ ยายถอนหญ้าอยู่ แล้วหนูก็มายุ่งอยู่ตรงยายอ่ะ แล้วทำไมไม่ช่วยยายถอนล่ะคะลูก หืม ทำไมไม่ช่วยยายถอนหญ้าล่ะ ระวังหัวทิ่มลงไปนะ <laughs> ขยันจัง ขยันจังเลย
โอ้
เอ้ยน้ำหมากหยด <laughs> ก้มก้มเงยน้ำหมากย้อยหยด <laughs> โอ้ย โอ้ยขยันอะไรกันได้ทุกวี่ทุกวัน ฮะ โอ้ย โอ้ย ใหม่ช่วยยายเหรอลูก ใหม่ช่วยยายถอน เออช่วยหน่อย เออช่วยกันช่วยกันเนาะ เอ้ยช่วยเกะกะยายที่ไม่ว่าเนี่ยลูก หืม อุ้ยก้มๆเงยๆระวังหลังระวังไหล่อุ๊ยเอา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  เฮ้ย เออ เมื่อยไหม เมื่อยไหม ปวดหลัง ยืนเกาก้นอีก <laughs> อุ้ย อะไรอะ ซกมกเงี้ย <laughs> เฮ้ย น่าเกลียด เฮ้ยอายุ85แข็งแรงได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วเนี่ย ฮะ <laughs> อุ้ยแล้วก็มีสมุนเดินตามกันต้อยต้อยต้อย อุ้ยสมุนก็ยุ่งวุ่นวายกันจังเลยเนี่ย สมุนเนี่ย